ค้างไว้นะค้างไว้นะ ยิ้มสวยๆครับ เห็นทุกคนเลย โอ้โห สู้ๆนะคัลแลน เย้ รบกวนเฉียงเฉียงมาด้านนี้นิดนึงด้วยได้ไหมฮะอ่าโอเคฮะ มาอยากให้พูดพร้อมกันว่า พันธุ์ไทยดีไหมกาแฟพันธุ์ไทยเย่พร้อมกันนะ เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอกันไว้นะฮะ เชิญครับ ทุกคนพร้อมนะฮะ พูดพร้อมกันหนึ่งสองสามกาแฟพันธุ์ไทยเย่นะหนึ่งสองสามกาแฟพันธุ์ไทยเย่ ไทยริกาโน่ด้วยไทยริกาโน่เย่มาหนึ่งสองสามไทยริกาโน่เย่ พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันเกิดพี่จองเย่ มาครับร่วมกัน Happy Birthday พี่จองกันนะฮะร้องเพลงพร้อมกันนับหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Woo! Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบมา Happy birthday to you Happy birthday พี่จอง Happy birthday Happy birthday ให้พี่จองอธิษฐานครับ พี่จองอธิษฐาน make a wish make a wish นะฮะอืม ใช่ อธิษฐาน make a wish and then and then blow อ่า อธิษฐาน แล้วก็ blow เลยใช่ blow ฮะ ใช่ เย้ Happy birthday to you พี่จอง เย้ Happy birthday ล่วงหน้านะคะ ถ่ายภาพร่วมกัน ถ่ายภาพร่วมกันครับ เชิญเลยฮะ นี่เป็นการ Happy Birthday ในงานอีเวนต์กับพี่จองครั้งแรกเลยป่ะครับเนี่ย ใช่ไหมว้าว ขอบคุณมากเลยครับ น่ารักมาก พี่จองครับ ขออนุญาตให้คุณหลีได้อวยพรพรีเซนเตอร์ของเราครับ เนื่องในโอกาสวันเกิดในวันพรุ่งนี้ฮะ เชิญครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตแฟนๆทุกๆท่านนะคะ จะเป็นตัวแทนในการอวยพรวันเกิดให้กับพี่จองของน้องๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้คุณจอง มีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งนะคะ แล้วก็มีคนรักนานๆตลอดไปนะคะ ค่ะก็ก็ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งคุณคัลแลนคุณจองนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้กับกาแฟพันธุ์ไทยของเรา แล้วก็สร้างความสุขให้กับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เนี่ยทำให้พี่รู้สึกหลงรัก แล้วก็เอ็นดูทั้งคุณจองและคุณคัลแลนขออนุญาตนะคะ ว่าจะเป็นแฟนด้อมเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหลีครับ ขอเสียงปรบมือด้วย พี่จองครับ อยากพูดอะไรกับทุกคนไหมฮะ I'm sure you have a few words for everyone here. เชิญเลยครับ
ครับ
어, 어 จริงๆไม่เคยคนเยอะๆสุขสันต์วันเกิดผมแบบนี้ครับจริงครั้งแรกเออไม่เคยรู้สึกประทับใจแบบนี้ครับจริงๆขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่จอง ขอบคุณแทนด้อมใจฟูทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะไปตะลุยแล้วก็ทำคลิปเยอะๆเลยถูกไหมทำคลิปเยอะๆมาให้เราทุกคนได้ดูดูทุก อี พี เลยใช่ไหมฮะ เนอะไปตะลุยให้อย่างเต็มที่ แล้วก็แวะเจอพันธุ์ไทยที่ไหนก็แวะซื้อกันได้กับไทยลิกาโน่เนอะแล้วก็อยากให้พี่จองแสกกลางนะฮะ จะได้มีผมข้างๆตลอดไปนะฮะ ปรบมือให้กับสองพรีเซนเตอร์ของพันธุ์ไทยด้วย พี่จองและคัลแลน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหลีครับ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ bye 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 ทุกคน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้าฮะ ด้อมใจฟูว่าไง เชิญครับ เชิญด้านขวามือเลยครับ ขอบคุณครับ Thank you. Yes. ขอบคุณครับ Happy birthday. Bye bye ครับ Bye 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 สวัสดีครับ ขอบคุณครับ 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 ว้าว